และนี่ก็คือปอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆอีกชิ้นหนึ่งเลย พี่หมีช่วยพาไปดูข้างในหน่อยนะครับ ได้เลยค่ะ
ปอดเป็นอวัยวะที่อยู่ในทรวงอกมีสองข้างคือปอดขวาและปอดซ้ายครับปอดมีลักษณะนิ่มเหมือนฟองน้ำร่างกายจึงมีกระดูกซี่โครงคอยปกป้องปอดไว้อีกชั้นหนึ่งปอดแต่ละข้างก็จะมีถุงบางๆหุ้มอยู่เรียกว่าเยื่อหุ้มปอดซึ่งก็แบ่งได้อีกเป็นเยื่อหุ้มปอดชั้นในและเยื่อหุ้มปอดชั้นนอกระหว่างเยื่อหุ้มปอดแต่ละชั้นยังมีของเหลวช่วยหล่อลื่นและช่วยยึดเยื่อหุ้มปอดทั้งสองชั้นไว้ไม่ให้แยกจากกันโดยง่ายและคงรูปร่างของปอดไว้ด้วยดีครับ
ปอดสองข้างของมนุษย์จะมีขนาดไม่เท่ากัน เด็กๆรู้ไหมคะว่าปอดข้างไหนใหญ่กว่ากัน
เอ๊ะข้างไหนนะ
อืม ปอดข้างขวาใหญ่กว่าใช่ไหมครับ
ปิ๊งปองถูกต้องนะครับปอดข้างขวามีขนาดใหญ่กว่าเพราะปอดข้างซ้ายต้องเว้นที่เอาไว้ให้หัวใจอยู่ในทรวงอกด้วยกัน
จริงด้วยเพิ่งไปดูหัวใจมาแป๊บเดียวลืมซะแล้วเรา
ใช่แล้วค่ะ ปอดทำหน้าที่สำคัญ คือฟอกเลือดให้หัวใจ ผ่านกระบวนการแลกเปลี่ยนก๊าซและการใช้ออกซิเจนดังนี้ค่ะ
เมื่อเราหายใจเข้าอากาศจะเข้าไปยังถุงลมในปอดที่ผนังของถุงลมมีหลอดเลือดฝอยติดอยู่จากนั้นออกซิเจนในอากาศซึ่งมีปริมาณมากกว่าปริมาณออกซิเจนในเลือดก็จะซึมผ่านผนังถุงลมและผนังหลอดเลือดฝอยนี้เข้าสู่เม็ดเลือดแดงและพร้อมกันนั้นคาร์บอนไดออกไซด์ในเม็ดเลือดก็จะออกมาสู่ถุงลมแล้วจากถุงลมก็จะระบายไปกับลมหายใจออกทางจมูกแลกเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่สิ่งแวดล้อมนั่นเอง
โหทำงานหนักเหมือนกันนะปอดของคนเราเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ ปอดและหัวใจเป็นอวัยวะที่ทำงานตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะหลับหรือตื่น นอกจากนี้ปอดยังมีหน้าที่ในการควบคุมการขับสารต่างๆ เช่น ยา แอลกอฮอล์ ออกจากระบบเลือด การควบคุมสมดุลของความเป็นกรดด่างในเลือด แล้วไหนจะปกป้องและรับแรงกระแทกที่จะทำอันตรายต่อหัวใจ ซึ่งอยู่ตรงกลางช่องทรวงอกอีกด้วยนะคะ
ต้องรักษาปอดให้ดีเลยนะพี่ตะวัน
แน่นอนอยู่แล้ว สำคัญทุกอวัยวะเลยจริงๆนะเนี่ย